เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม TiGer immortal นะครับ อยู่กันในเกม Dealer's Life สอง นะครับ เกมรองรับจำนำนะครับ โอเคฮะ มาต่อกันเลยครับจาก อี พี ที่แล้วครับผม ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญเราก็นะครับเสร็จงานแล้วนะครับ ก็ของนะครับราคาล้านสามนะครับ เพิ่มมาอ่าสี่หมื่นนะครับผม โอเค อันนี้ก็แปดล้านสองนะครับ เป็นของการันตีแท้แต่ว่าขาดทุนไปแสนหนึ่งนะครับ อืมโอเค เราไปเช็คของกันแล้วมีอะไรบ้างนะครับ โอ้นี่สิบห้าล้านเลยนะ โอเค อันนี้ประเมินไปเลยก็ได้ครับ ประเมินเท่าไหร่อ่ะสองแสนอืม ปล่อยขายดีกว่าครับ ถ้างั้น เนาะ เพราะมันห้าล้านเนี่ย แต่ว่าทุนเราสี่ สี่ล้านสี่แสน ปล่อยขายไป โอเค มีอะไรไหม อันนี้สองล้าน ประเมินเท่าไหร่ ประเมินแสนหนึ่งโอเค จัดไป อันนี้ติดจำนำอยู่ อันนี้ประเมินไปครับ เท่าไหร่ไม่รู้ชุดเกราะนะ อันนี้ล่ะ โอเค อันนี้ปล่อยขายหืมอืม ปล่อยขายก็ได้ โอเค ปล่อยขายมาเลยครับ ไม่มีอะไรละ มีงานประมูลมานะครับผม กิจกรรมอะไรของคุณนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเอาของไปขายกันนะครับ เอาละครับ ดูว่าเอานี้ไปดีกว่านะครับผม อันนี้สิบห้าล้านนะครับ เอาไปประมูลเลยดีกว่านะครับ แพงที่สุดในร้านเราแล้วนะครับ ลองมาก็เป็นมีดนะครับ แปดล้านสอง อืม งั้นเอาป้อมปืนดีกว่านะครับ สิบห้าล้านไป ลุยครับผม เริ่มประมูลกันเลยครับ อ่า เปิดมาเก้าล้านแล้วนะครับ สิบเอ็ดล้านแล้ว สิบสองล้าน ผมขอสักยี่สิบล้านได้ไหมนะครับ ยี่สิบล้านถึงหรือเปล่าครับ ลองดูยี่สิบล้านได้ไหม ยี่สิบล้าน อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง เออ อีกนิดนึง เออ โอเค สวยครับ ตามเป้า โอ้ เป๊ะเลยครับผม ยี่สิบห้า ยี่สิบล้านห้าแสนนะครับ โห ถือว่ากำไรอยู่ครับผม มา นะฮะ แต่เรามาดูนิดนึงนะ ธนาคารกี่วันนะครับ เหลืออีกหกวันนะครับ หกวันเราก็จะรู้ผลแล้วนะครับว่าเราลงทุนไป ห้าร้อยห้าสิบ ล้าน เราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่นะครับ อีกหกวันนะครับผมอืม ก็น่าจะอาทิตย์เดียวแหละนะครับ อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวในเกมนะครับผม เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อบ้านกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนบ้านไปเรื่อยนะ โอเค อันนี้หลังใหม่ก็ดูดีขึ้นนะฮะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนนะครับผม อืม โอเค ซื้อไปนะฮะ สวยอยู่ ต่อมาครับ รถ โอ้ นี่รถสีแดงอ่ะ สวยนะครับ เออ มันก็ดูสปอร์ตขึ้นนะ หรือเปล่าเออ แต่ของเก่าจะดูสวยกว่าหรือเปล่าวะ อืม อันนี้เท่กว่าครับ อันนี้มันคมกว่าเยอะนะครับ ห้าแสนจัดไป ต่อมาครับ สวน สวนหลังบ้าน อืม ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นอ่ะ มันก็มีของตกแต่งมากขึ้นนะครับ มีเหมือนกับของสร้างขึ้นมาเยอะอยู่นะ มีบ่อน้ำด้วยนะ หกแสนจัดไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ดินนะฮะ ที่ดิน อืม โอเค น่าอยู่มีบ้าน มีบ้าน มีคนนะครับ ล้านห้า จัดไป หกแพง โอเคครับ ประมาณนี้ ลองดู ว่าสวยอยู่ครับผมนะ มันก็ดูดีนะครับ บ้านเราก็เข้ากับแวดล้อมด้วยนะครับผม อืม สวยอยู่ครับ สีแดงนะ อันนี้เน้นสีแดงนะครับ โอเค มีร้านค้าไหม ร้านค้าเรานะครับ ไม่ได้ดูเลย คือร้านผมอัพ อัพตันแล้วอะนะครับ เออ <laughs> ผมอัพตันหมดแล้วนะครับ สูงสุดแล้วนะฮะ ร้านไม่ต้องอัพแล้วนะครับ <laughs> คือตัวละครตอนนี้ผมอัพร้านตันหมดแล้วนะครับ อืม ค่า เสียรายสัปดาห์ก็คือ สิบห้า ล้านนะครับตรงนี้ คือร้านแพงมากนะฮะ ค่าเช่าร้าน โอเคครับผม ไปลุยกันเลยครับ โอเค วันนี้ก็มาซื้อของนะครับ อืม เขามาซื้ออะไรเนี่ย กองไฟวิญญาณมืดนะครับ ราคาล้านสามมันทุนเราห้าแสนโอเค ผมไม่ ไม่ ไม่ใช่นักสะสมของนะครับ โอเค ผมเอาสักสองล้านได้ไหมนะครับ ลองดูไหวเปล่าสองล้าน เอาปะ ไม่เอานะครับผม เต็มที่นะล้านห้านะคนนี้นะครับ ล้านห้า แหมรีบรับเลยนะ แหม อันนี้มาซื้อของเหมือนกันนะ เขามาซื้อเหรียญเงินโบราณนะครับ อืม ราคาล้านสี่ เรา เราซื้อมาแปดแสนนะครับ โอเค ไม่ใช่นักสะสมของ เอาละ ลองดูเหมือนเดิมครับ สองล้าน เอาเปล่า สองล้าน โอ้โห แม่งรับเลยนะครับ ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ แต่ก็รับซื้อ โอเค น่า น่าจะเต็มแม็กนะคนนี้ อ่า คนนี้ก็มาซื้อของเหมือนกันนะ ซื้อ ซื้อดาบนะครับ ยกเรือในซองนะครับผม เอ่อ มูลค่า สองล้านแปดนะครับ เราซื้อมาล้านห้านะครับ โอเค ไม่ใช่นักสะสมอีกแล้วคนนี้ อ่ะ ลองดูครับ เขาเสนอมาก่อนด้วยนะ สองล้านห้านะครับ ถ้าผมเอา สามล้านห้าไปนะครับ เอาหรือเปล่า เอานะครับผม โอเค ได้กำไรสองล้าน สวยครับวันนี้ อ่า ซื้อของอีกแล้ววันนี้นะครับ เขามาซื้อขวานคนนี้นะฮะ มูลค่าล้านแปดนะครับ เราซื้อมาล้านหนึ่ง อืม ไม่ชอบเสียเวลา แล้วก็ไม่ใช่นักสะสมของนะครับ โอเค ถ้างั้นก็สองล้านห้าไปคนนี้ ไหวเปล่า สองล้านห้า เอาไหม เอาเว้ยนะครับผม โอเค ได้กำไรล้านห้า สวยครับ อันนี้สองล้าน โอเค ประเมินต้องสองล้านนะครับ รับซื้อดิครับ อืม ไม่ใช่นักสะสม แล้วก็ไม่ชอบเสียเวลาคนนี้นะครับ โอเค เสนอมาก่อนด้วย สองล้านสี่ ผมต่อล้านเดียวล้าน ล้านเดียวขายเปล่า ขายเปล่า เขาให้เต็มที่ล้านหกนะครับ งั้นผมล้างสมอง แล้วกดไปที่ล้านห้าแล้วกันครับ ล้านห้าเอาไหม เอาครับผม โอเค เราก็ลดมาลดมาแสนหนึ่งเนาะ โอเคครับ ถือว่าต่อรองได้สุดยอดแล้ว อุ้ยมีเพชรเม็ดหนึ่งด้วยอ่ะ มาซื้ออะไรอ่ะ โอ้มาซื้อบัลลังก์โบราณนะครับ มูลค่าห้าล้าน เราซื้อมาสี่ล้านสี่โอเค อ่า ไม่ใช่นักสะสมของคนนี้มันเต็มแม็กเลย ผมเอา โอ้โหเสนอมาก่อนด้วย เสนอมาสี่ล้านสี่เท่ากับเท่ากับทุนเราเลยนะ ผมงั้นต้องห้าล้าน ห้าล้านห้าแล้วนะครับ โอเค ลองดู เอาอ่ะ เอาไหม เอานะครับ โอเค ได้กำไรหนึ่งล้านหนึ่งแสน โอ้โห นี่มาซื้อของแล้วมีคนมาซื้อว่ะ รวยครับอย่างนี้ เอ่อ มาซื้อเก้าอี้นะครับ มูลค่าสองล้านสองนะครับ อืม ซื้อมาล้านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่นักสะสมเหมือนกัน โอเค งั้นก็สี่ล้านได้ไหมลองดูครับ สี่ล้านไหวเปล่า เขาไม่เอานะ แพงเกิน งั้นก็สามล้านห้าครับ เหมือนเดิม ไหวป่ะ สามล้านห้า เขาให้เต็มที่สองล้านเจ็ดว่ะนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมล้างสมองอีกทีหนึ่ง เอาสามล้านแล้วกัน ไหวป่ะสามล้าน เฮ้ย สองล้านสี่ โอ้โห กดผิด กดเร็วไป โอ้โห เอ้ย ได้แค่ล้านสี่ เมื่อกี้ยังได้เยอะกว่าเลยอะ โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ใหม่ครับ คนนี้เงินเยอะด้วย ซื้ออะไรวะ มาซื้อขวานโบราณนะครับ เอ่อ มูลค่าสี่ล้านสองนะครับ เราซื้อมาสามล้านสาม โอเคนะ คนนี้เต็มแม็กหมดทุกอย่างนะครับ โอเค งั้นผมเอาสักแปดล้านได้ไหม ไหวไหม คนนี้ แปดล้าน ให้เต็มที่หกล้านเก้านะครับ โอเค เอาก็เอา เอาฮะ ได้กำไรสามล้านหก อืม อันนี้สามแสนไม่เอาครับ เหรียญอะไรไม่รู้ เหรียญทองเก่าๆ อันนี้ราคาเท่าไหร่ประเมินก่อน สองล้านห้า โอเค รับซื้อครับ ปืนอะไรวะ ปืนยิงจรวดยุคเรเนซองส์ โอเคครับ ระดับตำนาน อ่า ไม่ชอบเสียเวลานะครับ แล้วก็ไม่ใช่นักสะสมของ โอเค ผม ผมต่อสัก อ่า เก้าแสนแล้วกัน เอาวะ เก้าแสน ลดเต็มที่ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน โอเค รับครับ อืม อ่า คนนี้ก็เงินเยอะ มีเพชรด้วยเม็ดหนึ่งนะครับ ซื้ออะไรอ่ะ อ๋อ เขามาซื้อปืนที่เราซื้อเมื่อกี้ <laughs> ซื้อไวมากนะครับ เออ โอเคครับผม อืม ไม่ใช่นักสะสมนะครับคนนี้ โอเค ลองดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เท่าไหร่ เสนอก่อนนะครับผม โอเค งั้นเอาสักสี่ล้านไปนะครับผม <laughs> ได้หรือเปล่า เขาให้เต็มที่นะ สามล้านสอง โอเค เอาครับ นะ สวยได้กำไรสองล้าน คนนี้ก็มาซื้อของเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ซื้อเรือ เรือใบนะครับผม อืม มูลค่าเนี่ยสองล้านเนี่ยเราซื้อมาล้านห้าคนนี้ อ่าคนนี้เต็มแม็กหมดเลยนะครับคุณสมบัติสแต็กตัวละครครบหมดเลย เสนอมาก่อนด้วยล้านเก้านะครับอืมโอเคถ้างั้นผมเอาสักสองล้านห้าแล้วกันครับไหวหรือเปล่า เอ้ยกดผิดกดผิด โอเค เอาไหมสองล้านห้าเอาไหม เอานะครับไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ก็ยอมรับได้โอเคครับผมได้กำไรล้านหนึ่ง สวยครับ ไอ้นี่มันเหมือนในใน อาร์ โอ วี เลยนะไอ้ชื่อแก๊กอะนะครับใครเคยเล่น อาร์ โอ วี มั่งนะเหมือนแก๊กเลยนะครับ เออแก๊ก โอเคล้านเออแสนห้าไม่เอา กาก โหวันนี้หิ้วหิ้วทั้งกล่องมาเลยว่ะนะครับเขามาซื้ออะไรวะเนี่ย โอ้เขามาซื้อมีดเงินโบราณนะฮะราคาแปดล้านสองนะครับอ่าเราซื้อมาสองล้านแปดนะครับผม โอเคนะฮะไม่ใช่นักสะสมนะครับฉลาดน้อยวันนี้น่าจะไหวอยู่ครับลองดูผมเอา สิบห้าล้านแล้วกันนะครับ ฉลาดน้อยดีนักสิบห้าล้าน เต็มที่สิบเอ็ดล้านนะครับถ้างั้นล้างสมองไปเอง อ่าสิบ สิบสี่ล้านแล้วกัน นะครับสิบสี่ล้านลองดู เอาไหม ไม่ค่อยพอใจอะไรก็ยอมรับได้โอเคครับผมโอ้โหระดับปรมาจารย์นะครับได้มาสิบเอ็ดล้านโอ้โหสุดจัด เออ โอเคครับเราซ่อมของเสร็จแล้วนะฮะไปดูของอันนึงว่าเหลืออะไรบ้างนะครับ อืม โอเคอันนี้ซ่อมหนึ่งวัน นี่ไม่เป็นไร อันนี้ก็รอประเมินอยู่นะครับว่าราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าทุนล้านแปดครับแล้ว โอเคอันนี้ก็รอประเมินเหมือนกันนะครับ ติดจำนำหนึ่งวัน โอเคไม่มีอะไรครับธนาคารกี่วัน อีกห้าวันนะธนาคาร โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับขายของนี่ครับผมนะ เออนะครับก็ผมเป็นระดับปรมาจารย์แล้วนะครับตัวละครนะฮะมันค่อนข้างที่แบบ เอ่อจะเล่นนานนะครับขายของหนึ่งวันนะครับผมนะเออผมก็ไม่อยากให้คลิปมันนานมากนะอยากให้คลิปสั้นๆนะครับก็ขายหนึ่งวันนะครับก็หนึ่งคลิปแล้วกันนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะให้แบบ ทำนานๆ อาทิตย์หนึ่งนะฮะก็เจ็ดวันก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบนาทีนะฮะคลิปหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ถ้าเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับหนึ่งวันหนึ่งคลิป <laughs> นะครับผมนะเพราะว่านานจะขายของคนเยอะมากนะฮะโอเคนะถ้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อคลิปนี้นะครับ นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไปกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับผม